รถมีปัญหาอะไรพี่ถึงอยากใส่คันเร่งไฟฟ้า
มันช้าไปคันเร่งมันหน่วง
คันเร่งมันหน่วงมันช้า
ไวกว่าเดิมเยอะ
ไวขึ้นกว่าเดิม สวัสดีครับวันนี้ผมช่างวินนะครับก็จะมารีวิวคันเร่งไฟฟ้า F1 Speed นะครับวันนี้อยู่กับ พี่ใหญ่ของเราครับอยู่กับ Isuzu นะครับเป็น FXZ นะครับ3360นะครับผมอันนี้เป็นรถเดิมๆนะครับพี่เขาก็พี่อันนี้พี่มาจากไหนนะ
มาจากลาดกระบังครับ
มาจากลาดกระบังรถมีปัญหาอะไรพี่ถึงอยากใส่คันเร่งไฟฟ้า
มันช้าไปคันเร่งมันหน่วง
คันเร่งมันหน่วงมันช้าโอเคก็เลยอยากเอาคันเร่งไฟฟ้าไปใส่เพิ่มเพื่อให้มันคันเร่งไวขึ้นเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ
โอเคเดี๋ยวผมจะพาไปดูฟังก์ชันการใช้งานนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง ตรงนี้ก็ใส่แล้วก็ช่วยประหยัดน้ำมันนะครับประหยัดน้ำมันได้ถึง ประมาณ 10-20% นะครับบางคันก็ได้ประมาณ 50% เลยนะครับผม ก็มีระบบ AI นะครับอัจฉริยะในการขับขี่ประมวลผลตามการใช้งานจริงนะครับผม โอเคหน้าตาคันเร่งก็จะเป็นประมาณนี้อันนี้เป็นโหมด AI นะครับผมลองสัมผัสคันเร่งในโหมด AI ดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ คันเร่งไวตามเท้าเลยผมอันนี้ติดตั้งเสร็จก็ไม่มีไฟโชว์นะครับ อันนี้ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับก็เป็นรถธรรมดารถเดิมนะครับมาดูฟังก์ชัน อันนี้ถ้าเราอยู่ในรอบต่ำๆนะครับค่อยๆออกตัวมันจะดึงโหมด Eco มาใช้ให้นะครับแต่ถ้าเราอยากจะใช้คันเร่งดันเนินขึ้นเขาอะไรอย่างนี้นะครับเร่งแซงก็จะดึงโหมดสปอร์ตมาใช้ให้ auto เลยนะครับ ก็อีกโหมดหนึ่งก็จะเป็นโหมดสปอร์ตนะครับผมอันนี้คือคันเร่งไวตั้งแต่รอบต้นเลยนะครับ ก็จะมีทั้งหมด 24 เบอร์นะครับสามารถเลือกความไวคันเร่งได้เลยนะครับ อันนี้คือแตะหน่อยเดียวคันเร่งมาไวมาก โอเค อันนี้ก็เป็นคันเร่งเดิมนะครับ normal อันนี้ก็เป็นโหมด eco นะครับสามารถปรับความประหยัดได้ถึง 24 เบอร์เหมือนกันนะครับ แล้วก็มีโหมดล็อกคันเร่งผมล็อกคันเร่งให้ดูก่อนอันนี้คันเร่งเหยียบได้ปกติ โอเคล็อกเลย อันนี้คือล็อกไม่มานะครับ วิธีปลดล็อกก็ ง่ายๆไม่ยากนะครับผมโอเค คันเร่งก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ก็อีกโหมดนึงก็จะเป็นโหมดปิดควันนะครับอันนี้สำหรับรถที่ remap มานะครับอยากเอาไปปิดควันดำตัวนี้ปิดได้สนิทเลยของเราจะมีเบอร์ปิดควันรองรับถึง 25 เบอร์เลือกได้เลย ไม่ว่าจะทำ step ไหนมาครับก็สามารถปิดได้หมดเลยนะครับผม โอเคโหมดต่อไปก็เป็นโหมดเดินหอบนะครับผมจะเปิดเดินหอบให้ฟังว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ผมจะเลือกไปเบอร์3นะครับผม โอเคเดี๋ยวรอประมาณ15วิมันก็จะหอบนะครับ อีกโหมดหนึ่งรถบรรทุกใช้เยอะมากอันนี้ก็จะช่วยประหยัดน้ำมันเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับก็เป็นโหมด cruise control ในตัวนะครับ ถ้าเราขับทางไกลยาวๆนะครับผมเปิดโหมดนี้ไปเลยครับ นี่ คันเร่งไม่เหยียบรอบก็ขึ้นมานะครับผม นี่ตั้งได้เลยนะครับนี่ฟังเสียงท่อ นี่เสียงเครื่องยนต์ทำงานอยู่นะครับผม แล้วก็ตั้งรอบได้เลย นะครับตั้งรอบได้เลยนะครับ ถ้าเราออกจากโหมดนี้ก็ง่ายๆครับแค่แตะคันเร่งเบาๆหนึ่งครั้ง ออกจากโหมดนี้กลับมา AI เหมือนเดิมเดี๋ยวเรามาฟังเสียงหอบนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผม โอเค อันนี้ก็เป็นเสียงหอบตอนนี้สามารถเลือกเสียงหอบได้ถึง24 เสียงครับสามารถเพิ่มความดังได้ถึง50ระดับเลยนะครับเราสามารถไปเลือกใช้งานเล่นได้เลยนะครับมาดูวิธีการใช้งานดูโหมดนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเดินหอบแป๊บหนึ่งนะครับผม นี่เราสามารถเพิ่มความดังได้เลย อันนี้เป็นเสียงโรตารี่นะครับผมนี่เสียงโรตารี่ ก็เบอร์สูงๆก็มันก็จะยาวลงเรื่อยๆนะครับ24เสียงเลือกได้เลย ก็ฟังก์ชันครบๆใช้งานเรียบร้อยติดตั้งไม่มีปัญหานะครับผม พี่ลองเอามือแตะคันเร่งให้ผมดูหน่อยว่าคันเร่งไวไหม
ไวกว่าเดิมเยอะ
ไวขึ้นกว่าเดิมเยอะไหมครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเอาไปลองใช้งานดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคก็ คันเร่งไฟฟ้า F1 นะครับสนใจก็สอบถามเข้ามานะครับร้านเราจะอยู่ที่ถนนสายไหมนะครับผมโอเคที่วันนี้มาติดตั้งที่ปั๊มเชลก็เพราะว่ารถบรรทุกใหญ่ๆอย่างนี้มันเข้ายากผมก็เลย ให้ลูกค้าผมจะมาติดตั้งให้ตรงนี้ตลอดนะครับเพราะว่ามันอยู่ใกล้ถนนมอเตอร์เวย์นะครับเราสามารถลงมอเตอร์เวย์ลำลูกกาลงมาแล้วก็แวะมาติดตั้งแป๊บเดียวนะครับผมบริการให้ แบบนี้เลยนะครับผม คันไหนที่มายากก็จะมานัดมาติดตั้งตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นรถกระบะ รถเก๋งคันเล็กทั่วไปก็สามารถเข้าไปติดที่ช็อปได้ที่ถนนสายไหมได้นะครับผม โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นรถ ใหญ่ๆลูกพี่ใหญ่ของเรานะครับ พี่ๆที่สนใจคันเร่งไฟฟ้าดีๆสักใบหนึ่งนะครับผมก็สามารถติดต่อสอบถามช่างวินเข้ามานะครับฝากช่องทางการติดต่อผมอีกช่องทางหนึ่งก็คือเป็นYouTube นะครับสามารถเข้าไปดูรีวิวนะครับผมจะลงรีวิวไว้ในนั้น หลายรุ่นเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถกระบะ ดีเซลเบนซินรถ10ล้อรถ6ล้อเล็กนะครับผมมีหมดเลยนะครับผมเป็น STD ของแต่งนะครับผม ทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube สามารถเข้าไปดูในนั้นได้นะครับ ถ้าสนใจก็สอบถามติดต่อมายินดีให้บริการสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ